suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆ ท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ จังหวัดสุรินทร์ออกตรวจป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย เกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่า สามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่กำลังนำเลื่อยโซ่ยนต์ขึ้นมาตัดไม้ในฝั่งไทย ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถสกัดจับไว้ได้ก่อน ไม่รู้ว่าต้นไม้ที่มีค่าของไทยนั้นจะถูกตัดไปกี่ต้น ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดสุรินทร์และเจ้าหน้าที่กองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 217 จับกุมนายเซียวเซียนอายุ 48 ปี อยู่บ้านจังกาเจกตำบลโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา พร้อมเลื่อยโซ่ยนต์หนึ่งเครื่อง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดฐานเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต ผิดฐานมีผลิต หรือนำเข้าเลื่อยโซ่ยนต์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนเลื่อยโซ่ยนต์ ผิดฐานเป็นคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เหตุเกิดบริเวณป่าทิศเหนือหลักเขตแดนที่ 12 ตำบลตาตูม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ และเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้าย ห้วยทับทันแปลงที่ 3 เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์